ใช่เออ ยอมเหรอแค่คุณช้าวันสองวันอ่ะ คุณก็วิ่งตามเราไม่ทันแล้วนะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขตอนนี้เด็กหมดเลย
เออ วิ่งตามเราไม่ทันแล้วนะแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเองบอกเลยแค่เปลี่ยนสิ่งที่ทาลงหน้านะคะแล้วก็บอกได้เลยว่ารับประกันความพอใจแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มแค่เปลี่ยนทุกอย่างอ่ะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นตัวแทนยิ่งได้ราคาถูก
ใช่ค่ะแม่
เหมือนเป็นเจ้าของโรงงานเองครูบอกได้เจ้าของโรงงานเองก็ใช้ราคานี้ค่ะเจ้าของโรงงานเองก็ได้ใช้ราคานี้แล้วเขาก็ผลิตแบบนี้ใช้เองเพราะว่าครูได้สูตรนี้มาจากเจ้าของโรงงานคนที่เชี่ยวชาญและคร่ำหวอดในวงการความงามมาเป็นสิบยี่สิบปีอะค่ะเขาสั่งมาใช้และเป็นนวัตกรรมจากสเปนนะคะอันดับอันดับต้นๆของโลกเพิ่งเกิดขึ้นมาในโลก แม่มดออนไลน์เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาสองปีแต่ได้ของระดับโลกที่เป็นนวัตกรรมใหม่ระดับโลกมาขายก่อนมาใช้ก่อนจะมีคนตามเราอีกเยอะแต่บอกได้เลยว่าแค่สะเก็ดส่วนหนึ่งที่พวกเราใส่ไปอ่ะเขาไปทำแบรนด์อ่ะเขาขายกันสี่ห้าพันหลายอย่างที่เราใส่ไปในนี้เข้มข้นนะถ้าไปแยกแยกแยกสารขายได้สี่ห้าขวดขายได้